เอาไลฟ์แล้วนะไลฟ์แล้วนะ ไลฟ์แล้วนะ สวัสดีครับลูกเพจครับมาให้กำลังใจชาวโคราชกันนะครับวันนี้โรงครัวจากเพชรเกษมแล้วก็อีจันนะครับร่วมกันใส่ข้าวกล้องแล้วก็เดี๋ยวไปแจกจ่ายให้กับผู้ประสบอุทกภัยในครั้งนี้เนาะซึ่งน้ำปริมาณน้ำเนี่ยในอำเภอปักธงชัยเนี่ยได้ลดลงไปแล้วแล้วก็มวลน้ำเนี่ยกำลังไหลไปที่อำเภอโชคชัยนะครับที่เราไปสำรวจเมื่อตอนเย็นที่ผ่านมาก็เป็นบ้านพระโคเนาะ
อ่านเขาเรียกว่าอ่านรายนามผู้ที่
อ่านรายนามเนาะ
อ่านรายนามผู้ที่เอาของมาบริจาคนะคะ รายนามผู้ที่เอาของมาบริจาคเมื่อกี้เนี่ยเพิ่งจะเอาลงรถมาหมาดๆเลยคือกลุ่ม 4 wheel 4x4 นี่คือ 4 wheel ใช่ไหม
เบาเสียงหน่อย
เนาะ
ปิดเสียงก่อน
ออฟโรดกลุ่มออฟโรดนะคะ
ปิดเสียงให้พี่หน่อยครับ
กลุ่มออฟโรด 4 wheel นะคะ BLP ปากน้ำสมุทรปราการนะคะเอาข้าวสารมาให้เรา200 โลนะคะแล้วก็เอาไข่ไก่มาเป็นแบบหลายสิบแผงเลยนะคะแล้วก็รวมทั้งบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแบบลังใหญ่ๆอีก 4-5 ลังนะคะขนมาให้จากสมุทรปราการเลยนะคะขอบพระคุณนะคะที่เอาของมาช่วยกันนะคะและนอกจากนี้ก็ยังมีพี่แอนสระบุรีนะคะพี่แอนสระบุรีเนี่ยเอาผักสดมาให้เราเป็นจำนวนมากเลยนะคะข้างหลังนี้นะคะเป็นผักสดนะคะเดี๋ยวน้องมิกิจะพาไปดูในครัวนะคะแล้วก็ยังมีกลุ่มรถขนบุญสระบุรีนะคะแก๊งของน้องไก่น้องบาสนะคะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึง
ของหลังเขากับไข่เค็มพรีเมียมเนาะมาช่วยกันเนาะค่ะก็เอาผักมานะคะ เอาผักมาแล้วก็เอาไข่ไก่มาให้เราเนี่ย 3,000 ฟองนะคะเอาหมูมา50 โลเอาน้ำพริกไข่เค็มมา100 กระปุกเอาข้าวสารมาให้เอาน้ำดื่มมาให้เอาขนมเปี๊ยะแล้วก็บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอีกเป็นกองพะเนินเลยนะคะแล้วก็ ที่ร้านหลังเขาหรือว่าขุนเดชหมูกระทะค่ะก็จะเป็นจุดรับรวม ผู้ที่ต้องการบริจาควัตถุดิบของทีมสระบุรีนะคะเขาก็จะขนมาให้อย่างเงี้ยนะคะ ที่สระบุรีนะคะพรุ่งนี้ ชาวสระบุรีถ้าอยากช่วยนะคะวัตถุดิบข้าวไข่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเนื้อสัตว์ผักสดอะไรก็ตามนะคะพรุ่งนี้ 10 โมงเช้าไม่เกินนะคะให้ขนของไปที่ร้านขุนเดชหมูกระทะนะคะเป็นจุดรับของตรงนั้นนะคะ
แล้วเขาจะนำของมาให้เราที่โรงครัวแห่งนี้เนาะ
ใช่ใช่ ใช่แล้วก็เดี๋ยวก็จะบรรทุกมาอย่างวันนี้เขาบอกว่าแหนบรถพัง
<laughs> แหนบรถหักเลย
นี่ให้ดูนี่น้ำพริกเนี่ยให้ดูของเลยเอาอะไรมาบ้างนะคะ
<laughs> น้ำพริกเดี๋ยวพาไปดูของก็มีน้ำพริกอันนี้ใช่ไหมอันนี้เนาะ
ใช่ใช่นี่น้ำพริกไข่เค็ม
อันนี้ น้ำพริกไข่เค็มน้ำพริกไข่เค็มก็ อร่อยมากแล้วก็มีขนมเปี๊ยะนี่ด้วยขนมเปี๊ยะชิ้นละ10 บาทก็ลงทุนซื้อมาอ่ะเรามาดูเมนูในยามค่ำคืนนี้นะครับคุณขวัญคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะลูกเพจทุกคนกำลังเป็นแม่ครัวอยู่นะคะ
แล้วลุงอู๊ดล่ะลุงอู๊ดลุงอู๊ด
ลุงอู๊ดวันนี้เป็นยังไงบ้างลุงอู๊ด
ลุงอู๊ดทั้งลงน้ำขึ้นจากน้ำมาทำครัวแล้วก็มาแพ็คข้าว
โอ้โห
3,000 กว่ากล่องแล้วครับ ลูกเพจวันนี้
นี่ ตามภาพที่เห็นนี่เลยเนาะ
3,400 กล่อง
โหเท่าไหร่นะวันนี้ 3,000
3,400 กล่อง
โอ้โห
วันนี้ แล้วยังมาเพิ่มเติมอีกรอบค่ำอีกตอนนี้400นะครับ
ครับ
ก็แจ้งถึงฝากถึงผู้ประสบภัยนะครับ โรงทานมูลนิธิเพชรเกษมและเพจอีจันยังอยู่ที่ แยกอะไรแยกปากธงชัย
แยกปักธงชัย
แยกอวยชัย แยกอวยชัยที่ป้อมตำรวจทางหลวง อีกหลายวันนะครับ ใครที่ ต้องการข้าวกล่องนะครับ ให้มาแจ้ง ที่โรงครัวเราได้ เราจะผลิตข้าวกล่องใหม่ๆร้อนๆเสิร์ฟให้กับผู้ประสบภัยทุกวันนะครับ ก่อนที่เราจะ เก็บโรงครัวเราจะแจ้งให้พื้นที่ทราบนะครับ ก็ขอให้ผู้ประสบภัยได้มาแจ้งนี่ให้เราทราบ
มาแจ้งจำนวนเนาะว่าชุมชนของตัวเองเนี่ยขาดเหลือข้าวกล่องอีกเท่าไหร่
ครับ ครับ
และเดี๋ยวทางทีมมูลนิธิเพชรเกษมแล้วก็โรงครัวอีจันเนี่ยจะ
เอามั่งเอามั่ง
จัดข้าวกล่องไปให้นะครับแบบสดๆร้อนๆเลยเมนูวันนี้
ของเราให้แน่นๆมากวันนี้นะคะ เป็นข้าวทอดไก่กระเทียม เป็นไก่กระเทียมนะคะ แล้วก็มีไส้กรอกชีส
ไส้กรอกชีสด้วยนะโอ้อร่อยมากเลยวันนี้
ฮอทดอก แน่นๆนี่ให้อย่างนี้เลยแน่นๆใช
คือต้องเติมโปรตีนแล้วก็คาร์โบไฮเดรตให้ครบ่ไปเลยนะครับ
แน่นๆค่ะแน่นๆ
นี่อุ้ยมีกุนเชียงด้วยกุนเชียงแบบอย่างดีอ่ะคือกุนเชียงจากเจ้าสัวเลยนะลงทุนซื้อมาอย่างดี คือแบบให้กันจุกๆไปแบบนี้เลยนะครับใครที่ได้รับข้าวกล่องก็ขอให้กินกันอย่างอิ่มหนำสำราญเนาะไม่ต้องคิดอะไรมากเดี๋ยวน้ำมวลน้ำก็ผ่านไปช่วงนี้เดี๋ยวเราช่วยเหลือในเรื่องอาหารการกินกันเองนะครับ ทุกกล่องก็จะมีไก่กระเทียมมีไส้กรอกธรรมดาไส้กรอกชีสแล้วก็มีกุนเชียงมีข้าวจุกๆให้ไปเลยแล้วก็มีน้ำปลาแล้วก็มีช้อนให้ด้วยไม่ว่าอยู่ที่ไหนก็สามารถกินได้เลยจ้ะอ่ะอันนี้ก็เป็นทีมที่ตักข้าวใส่กล่องเนาะเรามาดูทีมในครัวกันบ้างสวัสดีครับ
ไลฟ์สดไลฟ์สด
ไลฟ์สดอันนี้ทำอะไรไข่ต้ม ต้มไข่กันเป็นแบบหม้อกระทะอย่างนี้เลย แล้วก็แม่ครัวทางนี้ก็เร่งหั่น
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้อันนี้เป็นเมนูอะไรครับพรุ่งนี้
ผัดกะเพราหน่อไม้
กะเพราหน่อไม้
ค่ะ
แล้วต้องมีหมูจัดเต็มเลยนะ
จ้า
<laughs> มีหมูหรือไก่นะเมนูพรุ่งนี้เป็นหมูเนาะ
หมู จ้า
แล้วก็มีไข่ต้มให้ด้วย ต้องมาดูกันว่าพรุ่งนี้เนี่ยจะจัดเต็มกว่าวันนี้ขนาดไหนนะครับเพราะว่าวัตถุดิบก็เริ่มหลั่งไหลเข้ามาเยอะมาก ถึงแม้ว่าตอนนี้จะเริ่มมืดกันแล้วในครัวเราก็ยัง
ยังสู้
สู้ยังทำวัตถุดิบต่อไปเพื่อวันพรุ่งน
จ้าใชี้่ ยังสู้อยู่
นี่ ยังสู้กันต่อไปนะครับทางนี้ก็ <laughs> เริ่มล้าแล้วเหรอ มากี่วันแล้วครับคุณแม่
2 วันแล้วค่ะ
2 วันเป็นยังไงบ้างเหนื่อยไหม
เมื่อย วันนี้เล่นกับมีดเมื่อวานเล่นไข่
โอ้โห เหนื่อยแต่มีความสุขเนาะคุณแม่ โอ้ยต้องขอบคุณแม่ครัวของเราด้วยนะครับที่ทุ่มทั้งแรงกายแรงใจจัดหาวัตถุดิบแล้วก็ปรุงอาหารให้อร่อยได้ชั้นเยี่ยมมากขอบคุณมากนะครับนี่ทางนี้ก็เริ่มต้มไข่กันละ โอ้โห อาหารสดๆใหม่ๆจะแจกจ่ายให้วันพรุ่งนี้นะครับ นี่ก็วันนี้มีวัตถุดิบเข้ามามากมายของเราก็มีผักมาด้วยมีทั้งคะน้าอันนี้ชาวบ้านมาช่วยเนาะชาวบ้านเอาผักคะน้ามาช่วยเอาถั่วฝักยาวมาช่วยมีพริกด้วยมีต้นหอม โอ้โหสุดยอดไปเลยนะครับ ใครที่อยากเข้ามาช่วยเหลือโรงครัวอีจันกับเพชรเกษมเนี่ยนะครับสามารถเข้ามาที่โรงครัวได้เลยอันนี้บริเวณที่ไหนนะแย
แยกอวยชัย
กอวยชัยนะครับเป็นป้อมตำรวจนะครับเป็นป้อมของทางหลวงเนาะ
แยกอวยชัย ตำรวจทางหลวง
เป็นของตำรวจทางหลวง
ครับ แยกอวยชัยนะครับ ได้รับการเอื้อเฟื้อสถานที่จากตำรวจทางหลวงนะครับ
ครับ
ให้เราตั้งโรงทานตรงนี้เนื่องจากสะดวกสบายเกี่ยวกับน้ำท่าในการล้างลงล้างถ้วยล้างจานล้างอะไรพวกนี้ครับแล้วก็
ครับ ก็คือระบบการ
ทุกอย่าง
หมุนเวียนของน้ำมันก็จะดีกว่าในจุดอื่นๆที่เราจะไปตั้งเนาะ
เพราะว่ามันอยู่ใกล้ที่สุดแล้วกับจุดที่มีน้ำท่วมนะครับ
ก็คือแบบให้ง่ายเลยคือทำเสร็จปุ๊บส่งต่อ
ขอบคุณเจ้าที่ตำรวจทางหลวงขอบคุณกองบังคับการตำรวจทางหลวงขอบคุณพลตำรวจโทต่อศักดิ์สุวิมล
อ๋อ
นะครับท่านเอื้อเฟื้อให้เราได้ช่วยเหลือประชาชนนะครับอย่างใกล้ชิดประชาชนครับ
สุดยอดเลยครับเราต้องขอบคุณทุกๆกำลังใจแล้วก็ขอบคุณทุก
ขอบคุณลูกเพจ
ลูกเพจด้วย
ขอบคุณลูกเพจ มากๆเลยนะครับขอบคุณลูกเพจมากๆเลยนะครับที่สนับสนุนโรงครัวอีจันแล้วก็
ครับ ครับ
ลุงอู๊ดอีจันนะครับสวัสดีครับ
ครับ นี่อันนี้ก็เป็นทีมจากสระบุรีมาช่วยกันตักข้าวใส่กล่องเนาะซึ่งกล่องอาจจะมีจำนวนจำกัดนิดนึงแต่พรุ่งนี้เนี่ยมีมาเต็มสูบแน่นอนทุกคนรอได้เลยนะครับผู้ประสบภัยทุกคน อ๋อ เนี่ยเห็นไหมแรงกายแรงใจทุกคนสามารถมาช่วยผู้ประสบอุทกภัยได้นะครับก็ช่วยให้พี่น้องชาวโคราชรอดพ้นจากมวลน้ำไปได้อ่ะไหน
เราจะบอกว่า ข้าวกล่องของอีจันนะ เป็นข้าวกล่องที่นี่ค่ะ มีสติกเกอร์เรียบร้อยของสังคมอีจันที่ช่วยบริจาคกันมา 10 บาท 20 บาทนะคะ แล้วนี่เราแปะสติกเกอร์แบบนี้ไปให้ เพื่อที่ผู้ประสบภัยเนี่ยเวลาเขาได้รับเนี่ยเขาจะได้รู้ว่าเขาได้รับน้ำใจจากสังคมอีจันที่ช่วยกัน
เออ คือถ้าที่ติดเพราะว่าก็ต้องรู้ที่มาที่ไปนิดนึงเนาะเดี๋ยวเขาบอกว่าอุ้ยข้าวจากไหนอะไรอย่างเงี้ย
นะคะ ใช่ใช่แล้วเรา ใช่แล้วเราอ่ะจะได้รู้ด้วยว่ายอดข้าวกล่องแต่ละวันที่ออกไปอ่ะกี่กล่องแล้วไปไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่ค่ะพอเปิดออกมาก็จะเป็นอย่างนี้
นี
และเป็นอ่ย่างนี้ทุกกล่องเราการันตีว่าเป็นแบบนี้ทุกกล่อง
คือสุดยอดจริงๆ
คืออย่างนี้ค่ะมันจะมีลักษณะที่ว่าอย่างวันนี้ยอดทั้งหมด 3,800 กล่องนะคะ ก็จะมีทั้งอบต.กำนันผู้ใหญ่บ้าน กู้ภัยหน่วยอื่นๆก็มารับนะคะ หน่วยงานอื่นๆก็มารับไปแจกในหมู่บ้านของตัวเอง ซึ่งเราอ่ะไม่สามารถที่จะไปแจกได้ทั้ง 3,800 กล่องอยู่แล้ว ก็ต้องกระจายไปในแต่ละคนที่ไป เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าข้าว3มื้อเราไม่ได้ไปแจกซ้ำเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราคำนวณก็คือว่าถ้าผู้ประสบภัยวันนั้นนะคะเขาได้กินข้าวแค่1มื้อเท่านั้นเขาควรจะได้รับข้าวปริมาณไหนได้โปรตีนปริมาณไหนคาร์โบไฮเดรตปริมาณไหนนะคะเพราะฉะนั้นนี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงต้องซื้อเนื้อสัตว์ทำไมเราถึงต้องการไข่ไก่ทำไมเราถึงต้องการโปรตีนมาเป็นอันดับหนึ่งก่อนที่จะเป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะคะเพราะว่า1คือมันไม่อยู่ท้องแล้ว2ถึงแม้เราจะเอาบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไปให้เขาอ่ะบ้านเขาน้ำท่วมเตายังใช้ไม่ได้แน่นอนเพราะฉะนั้นเราต้องแจกอาหารสดแบบนี้นะคะ
อ่าเนี่ย นี่ก็คือภารกิจของนางฟ้าเนาะ
ใช่เป็นภารกิจของนางฟ้า
<laughs> เราก็ต้องมีความสุขนะเพราะว่าเรามีความสุขใส่ข้าวไปทุกกล่องประชาชนก็จะมีความสุขด้วย
ใส่ไม่ยั้ง
เออ
กินกันไปเลยค่ะคุณผู้ชม นี่คือจะบอกว่าเมื่อกี้มันมีคำพูดที่ดีมากของลุงอู๊ดเนอะคือว่าน้ำใจอ่ะ
อ่า
มันท่วมยิ่งกว่าน้ำท่วมอีก
อืม
มันแบบมันเป็นมวลน้ำใจที่แบบเป็นมวลน้ำมหาศาลที่มันหลั่งไหลมากู้ภัยทุกหน่วยมาช่วยกันหน่วยงานทุกหน่วยงานมาช่วยกันจิตอาสาทุกหน่วยมาช่วยกันอย่างวันนี้ค่ะเมื่อวานเราบอกว่าเพจอีจันเราอยู่ตรงนี้นะเรามีโรงครัวเราต้องการใครที่จะบริจาคเป็นเงินก็บริจาคมานะใครเป็นสิ่งของก็มาอย่างเมื่อกี้เป็นกลุ่มออฟโรดนะคะ BLP ของปากน้ำสมุทรปราการขนมาเลยข้าวสาร400โลไข่ไก่อีกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอีกกลุ่มแก๊งสระบุรีเนี่ยค่ะมาช่วยกันแพ็คแล้วก็เอาของมานู่นนะคะเป็นกองพเนินเทินทึก
กองอยู่ตรงนู้นเลย
ใช่แล้วอย่างหนึ่งกลุ่มของสระบุรีเนี่ยค่ะเขาก็ไม่ได้เป็นกลุ่มเดียวเขาเหมือนเป็นจุดเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นจุดศูนย์รวมของการรับของอย่างชาวสระบุรีถ้าอยากจะบริจาคของเป็นวัตถุดิบแต่ว่ามาตรงนี้ลำบากก็ให้เอาไปพรุ่งนี้นะคะ 10 โมงเช้าให้ไปที่ร้านขุนเดชหมูกระทะหินกองล้อจะหมุนจากตรงนั้นออกมาประมาณเที่ยงเพื่อมาหาเราเพราะฉะนั้นคุณไปก่อนเที่ยงนะคะถ้าต้องการที่จะบริจาคสิ่งของอย่างบางคนเอาของมาให้ไว้ก็ให้ตังมาอีก1,000
โอ้ยดีอ่ะ
มาช่วยกันอะไรอย่างเงี้ยก็ดีใจมากเลยก็ต้องแบบ กราบขอบพระคุณมากๆเลย
เป็นเป็นมวลน้ำที่ไม่มีพิษมีภัยต่อสังคมจริงๆนะ
ใช่เป็นมวลน้ำที่แบบใครได้รับคือชื่นหัวใจอ่ะเราอยู่ตรงนี้เนี่ยเราเหนื่อยมากนะคะแม่ครัวทุกคนเหนื่อยแต่ว่าทุกคนแบบพอมันได้คลื่นน้ำใจเข้ามามันหายเหนื่อยเลยอ่ะ
ดูสิทุกคนเนอะ
ถามนี่เหนื่อยไหมคะเหนื่อยไหมคะ
เหนื่อยครับกับข้าวอร่อยมากเลยกับข้าว
อันนี้ฮุก
อ่า
อ่ะ
ฮุก31 เป็นเจ้าของพื้นที่นะคะก็จะอยู่พื้นที่เนี่ยค่ะก็มาช่วยกันใช่แล้วก็แบ่งค่ะแบ่งข้าวแบ่งอะไรกันกินเพราะว่าอย่างน้อยเจ้าหน้าที่ที่เขาจะช่วยเหลือเราอ่ะเขาต้องแข็งแรงก่อนกำลังกายกำลังใจเขาต้องไม่เจ็บไม่ป่วยเขาต้องแข็งแรงมากกว่าผู้ประสบภัยแม้ว่าบ้านเขาจะน้ำท่วมด้วยก็ตาม
ครับ อ๋อ ก็มาช่วยกันเนาะ ใช่ อ๋อบ้านน้ำท่วม
เชียงเอวครับ
ใช่บ้านเขาก็น้ำท่วมนะ
น้ำบ้านผมเชียงเอวครับเพิ่งลดครับ
โอ้โหเทียมเอวเลยเหรอโอ้โห
เนี่ยค่ะคือใจมาก่อนถ้าคนในครอบครัวรอดปลอดภัยแล้วคนอื่นก็เราก็ไปช่วยทุกอย่าง
ก็จะไปช่วยได้เนาะสบายกายแล้วก็ไปช่วยคนอื่นได้ดี
ใช่ วิกฤตคือเรื่องที่เราต้องรับมือแค่นั้นเองนะคะเนี่ยค่ะเริ่มแพ็คแล้ว
นี่มาเริ่มปิดกล่องกันแล้วนะครับตอนนี้
เดี๋ยวนี้เรา
ก็คือเดี๋ยวคืนนี้เราไปดูอีกรอบนึงแล้วก็เอาไปด้วยเนาะ
ใช่ เราจะไปที่อำเภอ
โชคชัย
โชคชัยเมื่อกี้น้ำไปเนี่ยบางจุดน้ำหัวเข่าแต่เมื่อกี้ตอนขากลับออกมาเนี่ยแบบประมาณเอวแล้วใช่แล้วคืนนี้
โหยถึงเอวแล้วนะ
ชาวบ้านก็จะอพยพมานอนข้างนอกเพราะไม่มีใครกล้านอนในบ้านเนาะแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูว่ากลางค่ำกลางคืนยังมีใครที่ตกหล่นยังไม่ได้กินข้าวไหมเนี่ยเราจะเอาข้าวไปให้เขามื้อดึกวันนี้ข้าวของครัวอีจันออกไปแล้ว 3,800 กล่องนะคะแล้วตรงนี้อีก200กล่องก็ประมาณเนี่ยวันนี้ 4,000 กล่องผลิตกันแม่ครัวตีนแตกเอางี้มือแตก ใครคั่วไก่ก็คั่วกันไปแขนหลุด
คั่วกันไปเลย
เนี่ยพ่อครัวเรานี่แบงค์
นี่พ่อครัว
หน้าโหดหน้าโหดแต่หมดใจพระนะจ๊ะ
ไหนเป็นไงเป็นไง ปรุงอร่อยไหมปรุงอร่อยไหม
อร่อยแน่นอนครับ
อร่อยแน่นอน คืออร่อยจริงๆเนี่ยเมื่อกี้ได้กินนะไก่กระเทียมคือแบบรสชาติเข้มข้นมากแล้วก็ยังมีกุนเชียง
กุนเชียงอร่อยมาก
ก็อร่อยกุนเชียงคือดี
เราไม่บอกยี่ห้อหรอก
บอกไปแล้ว
เอาเหรอ
ไปย้อนดูเอาย้อนดูต้นคลิปเลยจ้ะ
เฮ้ยมันดีมันคือตั้งแต่กินกุนเชียงมาเนี่ยนะกุนเชียงอื่นถ้ามันทอดกรอบแต่พอกัดไปมันก็จะมีน้ำมันในปากอยู่ดีแต่อันเนี้ยมันแห้งไปเลย
แต่นี่ มันดีมันฉ่ำแล้วคือพอเรากลับมามีอะไรเซอร์ไพรส์อีกรู้ไหมมีไส้กรอกชีส
กุนเชียงยี่ห้ออะไรน้ำกิ๊บ
เจ้าสัว
กุนเชียงเจ้าสัวคะพรุ่งนี้มาที่แยกอำนวยชัยนะคะขอกุนเชียงอีกสัก100 โล
โอ้โห
นะคะ100 โลเนาะมาช่วยหน่อยกุนเชียงดีจริงนะมาเลยอันนี้โฆษณา
ขนาดนั้นเลยใช่ไหม โอ้กุนเชียงอร่อย
ของดีบอกว่าดีแต่ว่าจะดีกว่านั้นถ้าเอากุนเชียงมาช่วยกันนะ
มาช่วยสมทบกันเนาะขอบพระคุณนะคะนี่ตักข้าวก็หลั่งไหลมาเรื่อยๆนะแต่ขอเป็นข้าวเสาให้เนาะมันจะอยู่ท้องกว่าข้าวหอมมะลินะ
ใช่
แล้วก็จะไม่เสียง่ายด้วย
แต่ใครที่เอาข้าวอะไรมาเราก็
ไม่เป็นไร
ผสมรวมกันหมด
คือถ้าซื้อมาแล้วไม่จำเป็นต้องไปเปลี่ยนนะก็คือมาสมทบกันได้หมดเลย
มันจะอยู่ท้องแล้วก็ที่สำคัญคือถ้าเป็นข้าวที่แข็งหน่อยอะค่ะมันจะอยู่ท้องแล้วก็เวลาหุงอะเม็ดเขาร่วนแล้วก็จะไม่บูดง่ายเวลาเราเข้าพื้นที่โดนแดดโดนอะไรอย่างเงี้ยค่ะไปถึงผู้ประสบภัยเขายังได้กินดีๆอยู่นะคะ
นี่ควันขึ้นเงินขโมงเลยตอนนี้
เป็นไงคะเวลาทำบุญแล้วมือไม้สั่นไหมมือไม้สั่นไหม
เหนื่อยครับ
ทำบุญแล้วมันเหนื่อยเหรอ
เวลาทำบาปเป็นยังไง
มันไม่ได้มือไม้สั่นแล้วมันตักเลย
ขอบคุณมาดามปุ้มด้วยนะให้ตังค์มาเท่าไหร่เนี่ย
ให้มา 5,000 ครับ
มาดามปุ้มให้ตังค์มา
มาดามปุ้ม
5,000 ซื้อของไปเนี่ยนะคะขอบคุณมาก
ก็ช่วยๆกันเนาะ
ขอให้ร่ำให้รวย
มีเท่าไหร่ก็ช่วยๆกันเมื่อวานเราไม่ได้ขอเยอะเลยขอแค่คนละ10 บาทเนาะก็เป็นน้ำใจที่หลั่งไหล
ขอให้มาดามปุ้มรวยๆนะบ้าน11 ล้านปีสร้างเสร็จ
<laughs> อะไรเย็บเย็บอะไรเย็บเย็บอะไรไม่เย็บไม่เย็บ อ่ะเดี๋ยวเราจัดเตรียมกันไปเนาะ นี่นะครับคือบรรยากาศในครัวของเรา คุณแม่ก็ยังหั่น หน่อไม้อยู่
กลางวันอ่ะมีน้องๆจิตอาสาที่เป็นเขาใส่ชุดนักเรียนมาเลยอ่ะจากอาชีวะหรือโรงเรียนอะไรไม่รู้อ่ะวันนี้เราเทคนิคใช่ไหมคะเทคนิคที่
อ๋อเหรอ เทคนิคใช่ไหม
ชื่อเทคนิคอะไรคะ เทคนิคที่ปักธงชัยเนี่ยเป็นน้องๆใส่ชุดนักเรียนมาเลยเป็นจิตอาสามาช่วยกันแพ็คข้าวนะคะน้องๆที่ถ้าพรุ่งนี้โรงเรียนน้ำท่วมไม่ได้ทำอะไรก็ใส่ชุดนักเรียนมาช่วยพี่แพ็คข้าวได้นะคะตรงนี้
เพิ่มคะแนนจิตพิสัยไหมคะคุณครู
เพิ่มไปเลยค่ะ
<laughs> โอเคเราต้องมีความสุขในการทำทุกสิ่งทุกอย่างเนาะเพราะว่าเราจะไม่ไปทุกข์ระทมกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นเราจะสู้ไปด้วยกันแล้วเราจะ
ใช่ วิกฤตมาก็แก้ไปค่ะผ่านไปค่ะใช่ช่วยกัน
ใช่เราจะจัดการให้มันผ่านไปช่วยๆกันนะครับ แล้ว
ไก่ไก่เยอะ
มีความเต้น <laughs> คืนนี้นะครับก็อาจจะมีหลายๆบ้านที่ยังคงนอนอยู่ที่บ้านเนาะเพราะว่ายังจัดการทรัพย์สินของตัวเองไม่หมดแต่ว่ากู้ภัยของเราก็จะเข้าไปตระเวนดูก็จะเป็นหนึ่งในการตรวจตาด้วยแล้วก็ไปสำรวจพื้นที่ด้วยแล้วก็เอาข้าวไปช่วยเหลือด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นในหลายๆส่วนให้กับผู้ที่ประสบภัยได้
ไปเต้น
โอเคงั้นวันนี้บรรยากาศโรงครัวของเราก็น่าจะประมาณนี้แล้วดึกๆเรามาสำรวจพื้นที่ว่าพื้นที่ไหนน้ำขึ้นสูงแล้วก็จะเอากล่องข้าวพวกนี้ไปแจกให้อีกทีหนึ่งนะครับแล้วยังไงติดตามในเพจอีจันได้นะครับ สังคมอีจันต้องรักกันเนาะขอบคุณทุกคนครับอนุโมทนาบุญทุกคนด้วยนะครับ